เอ่ออะไรกันเนี่ยทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะริชาร์ดมีอะไรเหรอเราทุกคนเห็นด้วยกันหมดไม่ใช่หรือไงเราทุกคนอยากให้ริชาร์ดแต่งงานกับเชอรีนใช่ไหมล่ะ ริชาร์ดจ้ะไม่นานมานี้เกิดเรื่องกับบ้านเรานะริดวิกเสียชีวิตโมนิชาก็วุ่นวายแบบนี้โมนิชากล่าวหาคารานอีกทุกอย่างมันจบแล้วเราเองก็จะต้องฉลองใช่ไหมล่ะใช่ไหมคะแม่ว่าอย่างไงทุกคน
เออฉันคิดว่า เออฉันคิดว่าริชาร์ดควรจะแต่งงานกับเชอรีน เราก็จะได้ลืมอะไรที่มันแย่ๆแล้วก็เริ่มกันใหม่ไงล่ะ
ฟังนะริชาร์ดเมื่อเชอรีนย้ายเข้ามาบ้านเราบ้านเราก็จะได้โชคดีขึ้นถ้ามีสะใภ้ใช่ไหม
ตกลงกันแล้วนะ หลานกับเชอรีนจะแต่งงานกันให้เร็วที่สุดเลย ว่าแต่ว่าเชอรีนอยู่ที่ไหนฉันจะไปบอกข่าวดีกับเชอรีนหน่อย
เดี๋ยวแม่จะไปบอกพ่อของลูกด้วยแล้วเราก็จะได้ฉลองกันจริงๆสักทีหนึ่งอะนะว่าริชับกับเชอรีนกำลังจะแต่งงานกันแล้วนะเฮ้ยมันน่าตื่นเต้นเออเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยว พอดีว่าหนูมีคำแนะนำเออแล้วไม่คิดเหรอคะว่าเราควรจะถามพี่ริชับกันหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงก่อนจะคิดไปเองนี่เงียบเลย เขาก็อยากจะแต่งงานถ้าเขาได้ยินหนูพูดแบบนี้เขาก็เขวกันพอดีนี่มากับป้าเลยแม่คะมาเถอะค่ะ ไป
เอ่อขอไปโทรศัพท์ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาครับ
ป้าเป็นไงบ้าง
ใครกัน
ก็คนที่เธอคุยด้วยอยู่นั่นไง
นั่นแม่สามีเธอเรียกว่าแม่สิ
แม่
มีอะไรที่รัก ฉันคุยกับแม่ไม่ใช่คนอื่น จะทำหน้าตาอย่างนั้นทำไมทำไมเธอโกรธอะไรเหรอ
ไม่ฉันไม่ได้โกรธเลย ฉันอยากรู้ว่าอะไรมันสำคัญนะเธอถึงต้องรีบออกไปแบบนั้นเธอคุยกับแม่เธอหรือว่าคุยกับใครกันแน่ล่ะ ตอบมาสิคุยกับใคร
นี่ ฉันชอบเธอเพราะเธอนิสัยอย่างนี้ เธอน่ะชอบหึงอย่างนี้เหรอฉันรู้สึกฉันเป็นคนสำคัญของเธอ ฉันคิดว่าฉันสำคัญที่สุดในชีวิตของเธอด้วยซ้ำ อืม
ฉันอยากจะกอดเธอเสมอนะปุณนู พริตวีเธอเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้นและฉันไม่ยอมให้เธอเป็นของใครแน่นอน เอาแบบนี้นะที่รัก
อร่อย
ฉันว่าฉันรักเธอมากกว่าที่เธอรักฉันซะอีก
นี่แหละ นี่แหละทำให้ฉันรู้สึกว่าโชคดีที่สุดในโลกนี้
เชอรีน ทำไมฉันรู้สึกว่าเห็นเชอรีนอยู่กับพริตวีเขานะเนี่ย พริตวีเหรอ ไม่ ไม่มีทางหรอกนะ เชอรีนกับพริตวีเหรอ ไม่มีทางเป็นไปได้เชอรีนน่ะมีระดับ พริตวีคู่ควรกับนางปีตาชั้นต่ำนั่นเท่านั้นนั่นแหละ บางที นี่เราก็คิดอะไรแปลกๆนะ
ขอบคุณพระเจ้า
ที่รัก ได้ยินที่ป้าคารีนาพูดไหมล่ะฮะ
ได้ยินป้าพูดถูก
ใช่ วันนี้ฉันรู้สึกนะ
อะไรเหรอ
ฉันรู้สึกว่า
เธอ อ๋อฮะ รู้สึกว่าท้องเหรออะไร มีปัญหาอะไรอีกเนี่ยโธ่ที่รักโอเคไหม นี่พูดอะไรหน่อยสิ มีอะไรโอเคไหม
ที่รักฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้บอกไม่ถูกเลย
จะทำยังไงดี
เธอช่วยพาฉันไปหาหมอหน่อยได้ไหม ไปกันเถอะนะ
ถ้ายายบ้านทำตัวงี่เง่าอย่างนี้ เราต้องได้โดนเปิดโปงก่อนที่เชอรีจะแต่งกับริชับแน่และที่เราพยายามมาก็จะเสียหมดเลย เราเสียบริชาไพ่ตายไปแล้วด้วย ตอนนี้ต้องจัดการกับลูกในท้องเชอรีนอีกช่างบ้าจริงๆเลยทำไมสวยอย่างนี้
พริตวี
อ๋อ
มาสิ
ที่รักเธอไปก่อนเดี๋ยวฉันค่อยตามไปถ้าคนเห็นเราไปด้วยกันเดี๋ยวโดนจับได้
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เราจะไปทางหลังบ้านกันมา
เราต้องทำอะไรสักอย่างนะเราจะให้ริชาร์ดน่ะแต่งงานกับเชอรีนไม่ได้เด็ดขาดเลยเพราะเรารู้ว่าริชาร์ดน่ะไม่เหมาะกับเชอรีนแม้แต่นิดเดียวน่ะ
ปีตาเธอนี่ห่วงลูกชายบ้านลูตราจริงๆเลยนะจะเพิ่งทำลายงานแต่งงานของคารานและนี่จะคิดจะทำลายงานแต่งของริชาร์ดอีกคนเหรอ
พูดจบหรือยัง
เออจบแล้ว
ปีตาบอกหน่อยสิชิสตี้เป็นน้องแท้ๆของเธอหรือเปล่าไม่ฉันหมายความว่าเธอเนี่ยฉลาดมีเหตุผลแต่ดูชิสตี้สิไปโดนอะไรมาก็ไม่รู้ปากมากกว่าเธอล้านเท่าเลยอะ
นี่ไอ้คุณเตี้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ชิสตี้
อย่ามากวนประสาทฉันรู้นะว่าฉันโกรธแล้วจะเป็นยังไงเนาะ
เห็นไหมล่ะ
ชิสตี้เงียบนะ
ชิสตี้จะเงียบทำไมเล่าพูดต่อสิชิสตี้พูดเลยคารานทำไมล่ะ
ขอบคุณคาราน
นี่
นี่เดี๋ยวนะไม่ต้องไปเข้าข้างชิสตี้เลยนะชิสตี้ไม่สำคัญแล้วในตอนนี้นะ
อ๋องั้นเหรอฉันไม่สำคัญเหรอแล้วใครสำคัญเหรอโมนิชาโชรินหรือว่าใครกันแน่เหรอฮะ
เงียบเงียบไปเลยนะอย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่หน่อยเลย เธอน่ะสำคัญเธอสำคัญกับฉันเสมอ อย่าพูดน้อยใจเป็นเด็กๆหน่อยเลยนะ
จะปากหวานแบบนี้ฉันเงียบก็ได้
แต่ว่าฉันน่ะพูดความจริงนะเราน่ะจะให้ริชาร์ดกับเชอรีนแต่งงานกันไม่ได้เด็ดขาดเลยป้าคาริน่าน่ะพูดเรื่องงานแต่งงานอีกแล้วไม่เห็นเหรอว่าป้าราคีแล้วก็ย่าน่ะว่าอะไรทุกคนอยากให้ริชาร์ดแต่งงานกันหมดเลยอ่ะเราน่ะยอมไม่ได้เด็ดขาดเลยนะเพื่อที่จะช่วยริชาร์ดเราต้องให้เธอร่วมมือด้วยนะคาราน
เออนี่โทษทีนะไม่ให้ฉันช่วยเหรอ แล้วแซมมี่ล่ะฮะ
ช่วยสิช่วยช่วยช่วยอยู่แล้วช่วยกันหมดนี่แหละแต่คารานน่ะเป็นน้องชายไงเขาก็จะฟังคารานอยู่แล้วยังไงล่ะฮะ
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เนี่ยริชาร์ดฟังเธอยิ่งกว่าฉันซะอีกเขายังก็เป็นทาสของเธอด้วยซ้ำ
คุณกำลังท้องนะคะ หมออยากแนะนำนะคะว่าควรจะตรวจให้มันดีๆหน่อยนะคะไม่อย่างนั้นอาจจะกระทบลูกในท้องนะคะ
แต่ว่าคุณหมอคะฉันพักผ่อนดีมากเลยนะแล้วก็ไม่ได้ทำงานด้วยนะคะ
ความเครียดไงคะความเครียดนี่มันร้ายมากเลยนะคะมันกระทบลูกในท้องของเราโดยตรงเลย
หมอหมายความว่ายังไงครับ มันรุนแรงเหรอครับเธอดูสบายสบายดีมากเลย
ไม่ค่ะ ตามผลตรวจแล้วเนี่ยการท้องของคุณน่ะไม่ปกติเลยนะคะ ตามผลตรวจที่จริงคุณจะต้องท้องโตขึ้นแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่เลยดูจากท้องของคุณใครก็ดูไม่ออกนะคะว่าคุณกำลังท้องเรายังไม่เห็นการเติบโตของเด็กเลยอย่างที่บอกนะคะความเครียดน่ะมันเกี่ยวมากๆเลยแหละค่ะหรือไม่แน่ว่าคุณก็กินไม่เยอะพอสาเหตุน่ะมันมีหลายอย่างเลยค่ะคุณควรจะดูแลเธอให้ดีๆนะคะ
หมายความว่ายังไงกันนะครับ หมอคิดว่าผมไม่ดูแลเธองั้นเหรอถามเธอสิว่าผมดูแลหรือเปล่า ผมมั่นใจนะต่อให้เราไม่เครียดแต่หลังจากนี้เราก็เครียดได้เพราะอะไรรู้ไหมหมอนั่นแหละหมอชอบทำอะไรให้เราเครียดพูดจาไม่ดีกับคนไข้คนไข้ก็เครียด ผมอยากให้คุณรู้จักกับหุ้นส่วนใหม่ของผมครับคุณริดวิก
ฉันไม่ยอมให้ใครมาว่าริดวิกอย่างเด็ดขาด
ไปบ้านโมนิชาแฟนของยายนั่นโดนฆ่าตายไปแล้ว
ฉันจะบอกอะไรให้นะคนที่เธออยากได้นักหนามันรักกับคนอื่น ปีตาออโรล่าต่างหากแล้วฉันได้ยินมากับหูเลย
ใช่ ริชาร์ดน่ะ ทำตามที่ฉันบอก เพราะฉันน่ะเป็นคนที่มีเหตุผลถ้าเราคุยกับเขาดีๆเขาก็จะฟังคนคนนั้นมันไม่เหมือนกับเธอสักนิด
หาว่าฉันไม่มีเหตุผลเหรอฮะ สามีนายว่าปีตามีเหตุผลแล้วปีตาชมริชาว่ามีเหตุผลแสดงว่าฉันไม่มีเหตุผลเหรอ
ใครว่าเธอกันแล้วคารานฉันบอกเลยว่าไม่จริงนะเธอน่ะเป็นคนที่มีเหตุผลมากๆเลยด้วยล่ะ
ใช่ขอบคุณนะชิสตี้
คารานพูดไร้สาระเธอน่ะเธอน่ะชอบลากคนอื่นเข้ามาเอี่ยวแล้วตอนนี้เราต้องคุยเรื่องสำคัญก่อนเข้าใจไหมความจริงของเชอรีนความลับของยายนั่นเราต้องพิสูจน์ว่ายายนั่นน่ะท้องเราจะทำยังไงกันล่ะเราต้องรีบลงมือแล้วนะ
จะทำอะไรกันอีกเนี่ย
อ๋อเปล่าเปล่าริชาร์ด ฟังเรื่องมีเหตุผลหน่อยไหมล่ะ
นายเนี่ยนะ
ใช่แล้ว นายต้องเลื่อนการแต่งงานของนายออกไปหน่อยนะฉันรู้ว่าบ้านเราเนี่ยต้องไม่พอใจแน่เลยแต่ฉันอยากให้นาย ขัดพวกเขาก่อนเรื่องงานแต่งงานให้หน่อยนะ
ใจเลือดงานเหรอ ทำไม มีเหตุผลอะไรกัน
คุณหมอคุณหมอคงจะพูดถูกนะคะที่ผ่านมาฉันเครียดระดับสิบจริงๆเลยด้วย ฉันว่าชีวิตฉันเนี่ยมันบ้าบอจริงๆเลยที่ผ่านมา
ที่รักพูดอะไร ฉันดูแลเธออย่างดีแล้วเธอจะเครียดอะไร
ชีวิตมันน่าเครียดมากเลยนะ ฉันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเหมือนกับเธอว่าหรอกนะ
กุหลาบอะไรกันน่ะ ฉันดูแลทุกอย่างแม้แต่โมนิ ผมดูแลทุกอย่างอย่างดีทั้งบ้านแอร์ทีวีค่าไฟค่าน้ำอินเทอร์เน็ตดูแลบ้านอย่างดีมากเลยใช่ไหมที่รัก
นี่เธออย่าลืมสิถ้าฉันไปถึงไม่ทันเวลาเนี่ย บิลลาอาจจะ ฉันหมายถึงเธออาจจะคุยกับช่างไฟไม่ทัน
ฉันก็ขอบคุณไปแล้วนี่ไม่ใช่หรือยังไง
ก็แค่ครั้งเดียวตอนนี้จะทำอะไรฮะ
นี่
นี่ขอละค่ะอย่าเถียงคนท้องเลยนะคะคุณคนท้องน่ะต้องการการดูแลที่ดีที่สุดถ้าคุณทะเลาะกับเธอเธอก็จะยิ่งเครียดและนั่นก็เมียของคุณนะ
เธอไม่ใช่เมียผม
ตอนนี้หมอมั่นใจแล้วค่ะสาเหตุที่คุณแม่เครียดเพราะคุณนั่นแหละคุณว่าเมียต่อหน้าฉันแล้วลับหลังคุณจะเป็นยังไง
นี่ฟานะหมอ ผมคุยกับเชอรีนแบบไหนก็แบบนั้นน่ะล่ะ ไม่ใช่แค่ที่บ้านผมพูดกับเชอรีนอย่างดีตลอดผัวเมียแฟนกันทะเลาะกันกับปกติเราก็ไม่ต่างจากคู่อื่นอย่าคิดมากสิถามเธอสิผมรักเธอมาก รักเธอจริงๆถามเธอดูก็ได้
ถ้าอย่างนั้นก็รักเธอให้มากๆนี่เขาเป็นเมียคุณเมียคุณจะให้กำเนิดเลือดเนื้อของคุณนะคะ
นี่ฟันน้ำหมอ
เธอหยุดทำไม เอาสิตอบหมอไปเลยสิ
ใช่ใช่ลูกผมแต่ว่า
ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องแตะเลยค่ะ ช่วยออกไปรอข้างนอกก่อนนะคะหมอเนี่ยอยากจะคุยกับคุณแม่หน่อย
ผมไม่ไป จะทำอะไร อยากคุยก็คุยต่อหน้าผมผมไม่ใช่คนนอกนะบอกเธอไปมีอะไรจะพูดก็พูดสิผมจะฟังผมจะไม่ไปไหนทั้งนั้น
เออนี่
ผมจะไม่ไป
ถ้าหากว่าคุณไม่ออกไปหมอก็จะเรียกการ์ดมานะคะมันขัดระเบียบการค่ะ
หมอ ความโกรธเนี่ยไม่ดีต่อสุขภาพใจเย็นสิผมทำตามก็ได้ไม่ต้องห่วงนะ
หมอเนี่ยอยากจะแนะนำอะไรให้สักหน่อยค่ะอย่าได้ใส่เสื้อผ้าแน่นๆแบบนี้อีกนะคะ เพราะว่าคุณน่ะจะหายใจลำบากเลยล่ะค่ะ และถ้าคุณเจออะไรแย่ๆลูกก็จะได้รับผลกระทบมากเลยนะคะเขาจะกลายเป็นเด็กที่โตช้าการท้องคือพรของพระเจ้านะคะ ดูแลตัวเองหน่อยนะคะ
นายอยากให้ฉันเลิกการแต่งงานกับเชอรีนเหรอทำไมกันอ่ะแล้วนานแค่ไหน
ที่จริงแล้วเออ
เพราะเราคิดว่าเออนี่คือโอกาสที่สองของเธอที่จะหาคู่เองยังไงล่ะริชับฉันคิดว่าเธอเนี่ยควรได้เจอคนดีๆมากกว่าเชอรีนอีกเยอะเลยนะ แล้วเธอก็รู้ดีว่าฉันเนี่ยไม่ชอบเชอรีนเอาซะเลยนะ เออแล้วเชอรีนก็ดูไม่เหมาะกับเธอจริงๆนะ
ใช่แล้วริชาร์ดยายนั่นน่ะหลงตัวเองไม่เคยคิดถึงคนอื่นเหมือนกับชิสตี้เลย
นี่แซมมี่จะบ้าเหรอ ว่าชิสตี้ทำไมอ่ะเธอเป็นคนดีน่ารักตรงไปตรงมา ชิสตี้เป็นคนแรกที่พูดแบบนี้ให้ฉันหาคนอื่นที่ดีกว่าเชอรีนด้วยซ้ำ ฉันจะลองคิดดูตามที่ชิสตี้บอก ชิสตี้ไหนบอกหน่อย ทำไมเธอไม่ชอบเชอรีนล่ะ
เออนี่ริชาร์ดเธอไม่ต้องคิดมากหรอกนะ คิดมากไปก็เสียเวลาไร้สาระเปล่าๆนะ ตัดสินใจก็พอว่าอยากแต่งงานกับเชอรีนหรือเปล่าล่ะฮะ
เธออยากให้ฉันแต่งกับคนแบบไหนล่ะ
อืม เออ เออถามฉันเหรอ
ใช่ฉันถามเธออยู่
เออตอนนี้เธอถามแล้วริชับคอยดูนะ ฉันจะหาคนดีๆเลิศๆเก่งๆมาให้เธอเอาที่เป็นคนดีแล้วก็ใจดีด้วยแบบนั้นน่ะเดี๋ยวฉันจะหามาให้เธอเองนะ
งั้นหาคนที่ สนิทกับเราหน่อยก็ดีนะ
สนิทกับเรา อ่าโอเค ฉันจัดให้ได้เลยได้เอาแบบสนิทนะ
ชิสตี้บอกฉันว่า เธอไม่ชอบเชอรีนเอาซะเลย นายก็ไม่ชอบเหมือนกันใช่ไหม
แน่นอน
เพราะอะไรล่ะ
คือฉันขอเออ
จะให้ฉันทำอะไรแบบนั้นเพราะนายขอเหรอแล้วแม่ล่ะไม่รู้เหรอแม่ตื่นเต้นงานนี้แค่ไหน ทุกคนคาดหวังเยอะนะ แม่อยากให้ฉันแต่งงานเลยด้วยซ้ำรู้ไหม ฉันต้องไม่ปล่อยยายหมอนั่นชื่ออะไรนะอนุปริยาพาเทียวคิดว่าตัวเองเป็นใครกล้าดียังไงไล่ฉันออกจากห้อง นี่อย่างดีที่นี่เป็นโรงพยาบาลถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยโดนดีแน่นอน ฉันจะสั่งสอนทำเป็นบอกว่าฉันทำให้เชอรีนเครียดใหญ่นั่นไม่รู้ซะแล้วฉันเป็นใครเชอรีนน่ะไม่ใช่เมียฉันหรอกนะฉันผิดตรงไหนกันเราจะเป็นอะไรกันยังไงก็เรายังไม่แต่งงานกันบ้าที่สุด โจ คือโทษทีที่รักอย่าเข้าใจผิดนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจตอนที่เออพูดไปว่าเธอไม่ใช่เมียน่ะไหนบอกมาสิฉันเหมือนคนที่แต่งงานแล้วงั้นเหรอ เธอน่ะทั้งสวยสวยสง่าขนาดนี้หลายคนก็อยากจะจีบเธอจะตายไปเธอดูแลตัวเองอย่างดีมากเลย
พริตวีหลายคนดูสวยได้หลังแต่งงานทั้งนั้นแหละนะถ้าไม่รู้เรื่องเลยหรือยังไงกันเนี่ยฮะ
ใช่ เออแต่ว่าฉันไม่เหมือนกับคนที่แต่งงานแล้วนี่นาใช่ไหมล่ะ
เอาแบบนี้นะ ฉันจะเอาสร้อยแต่งงานมาให้เธอให้เธอใส่เธอจะได้เหมือนคนที่แต่งงานแล้วยังไงล่ะพริตวี ฉันอุ้มท้องลูกของเธออยู่นะฉันจะต้องแต่งงานกับเธอ
ฉันจะไม่แต่ เอาที่รัก ฉันรู้ว่าเธอเครียดแต่ว่าไม่ใช่แค่เธอเราสองคนนะก็เครียดทั้งคู่ เพราะว่าบิลลากับโมนิชาทำให้เราเครียดฉันรู้เธอเครียดแค่ไหนแล้วเธอก็ท้องอยู่ วันนี้ เธออ้วกที่บ้านลูตราอาการแย่มาก เราต้องรีบพาเธอมานี่โดยไม่บอกใครรู้ไหมแสดงว่าอะไรแปลว่ามันน่ะ เข้าสู่อันตรายแล้ว เธอต้องรีบแต่งงานกับริชับให้เร็วเพื่อความปลอดภัยยังไงเล่าโดยด่วนเลยละ ปีตาครับ ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ ถ้าคุณขอเนี่ย ผมจะไม่ถามอะไรมากเลย ผมจะยอมเลื่อนงานแต่งทันทีเลย
หืม จบหรือยังคุยกับปีตาจบหรือยัง หืม
จะโกรธทำไมกันล่ะเนี่ยฮะ
จะไม่ให้โกรธได้ยังไงล่ะ ก็นายไม่ยอมฟังฉันแต่นายจะเลื่อนงานแต่งงานเพื่อปีตาบ้าหรือเปล่าเนี่ยนี่ฉันเป็นน้องชายนายนะ
นายต้องดีใจสิเมื่อไหร่ที่ฉันฟังปีตาเนี่ยทุกเรื่องก็คลี่คลายทุกทีฉันจะ
ไม่ฉันเป็นน้องชายนายนายต้องฟังฉันมากกว่าปีตาสิ
โอเคก็ได้ฟังนายนายเป็นน้องรักฉันแล้วก็ไม่เหมือนใครด้วย โอเคแล้วใช่ไหม
ฉันโอเคแล้วล่ะ
น้องชาย
อ๋อปีตาออโรล่าอย่ามาทำให้เราแตกแยกกันอีกเข้าใจไหม
นี่
อะไรเหรอ ฉันทำอะไรผิดเหรอเธอทะเลาะกันเองนี่นา
ขอโทษทีนะ ไม่ให้ฉันช่วยเหรออย่ามาสำคัญตัวเองนะ
โอเคอย่าทะเลาะกันนะพอได้แล้ว เอาละ เราจะเลื่อนงานแต่งกัน